สวัสดีค่ะ ก่อนนอนวันนี้น้องเจโทกับคุณแม่จะมาบอกเด็กๆไทยว่า
อย่าลืมกินโกโก้จบ <laughs> ยัง
<laughs> ก่อนนอนให้ดื่มโกโก้ใช่ไหม
ครับ
เจโทดื่มทุกวันแล้วเจโทแข็งแรงขึ้น ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สั่งโกโก้ได้ที่ไหนคะโกโก้แม่โกโก้ที่มีประโยชน์ สั่งได้ที่ไหนคะ
แม่มดออนไลน์
สั่งได้กับตัวแทนแม่มดออนไลน์ แล้วก็หุ้นส่วนของพวกเรา ทั้งประเทศได้เลยนะครับ
ครับ
<laughs>
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong.